www.spokedark.tv ภูมิใจนำเสนอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมโมเมพาเพลินค่ะ อยู่กับโมเมนะคะ ซึ่งเพิ่งเคลื่อนตัวกลับมาจากโรม and เวนีเซียไปอิตาลีมานะคะ แต่จะหลีกเลี่ยงให้มันดูเป็นเมืองที่ยากทำไมนะคะ ก็คือไปพักผ่อนนิดนึงนะคะที่โรมแล้วก็เวนิสค่ะที่อิตาลีนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ เป็นพาเพลินนี่ค่ะ ไปปุ๊บก็จะซื้อเครื่องสำอาง คือตอนแรกชะล่าใจเธอ คือกะว่าก็ทำงานแค่นิดหน่อยเอง ส่วนใหญ่ก็เที่ยวเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องอะไรไปมากก็ได้ แล้วก็ความโง่ของชนีก็คือชนีลืมอายไลเนอร์ ลืม Kat Von D Tattoo Liner ก็เลยอยู่แบบไม่มี liner มันประมาณสัก 3 วัน แล้วก็คิดว่าคงไม่ได้แล้วล่ะ ฉันต้องการ อายไลเนอร์ของฉัน ก็คือต้องการอายไลเนอร์มากนะคะ แล้วก็รู้สึกเหมือนว่าแต่งหน้าเบาไปแล้วภายใน 3 วันแรก คิดว่าไม่ไหวแล้วล่ะ อยากกลับมาเป็นตัวเอง ระหว่างที่กำลังจะขึ้นรถไฟนะคะ เพราะว่าคือการเดินทางระหว่างเมืองเนี่ย เราใช้รถไฟในการเดินทางกันนะคะ ก่อนจะขึ้นรถไฟจากเวนิสกลับมาที่โรมเนี่ย ก็เราเจอความโชคดีค่ะ สถานีที่นั่นมีร้าน MAC และมีร้าน Kiko อยู่ในคราวเดียวกัน oopsie เราก็เลยอย่างแรกนะคะ วิ่งเข้าไปที่ MAC ก่อนเลย คือมันอุ่นใจอะเนาะ เป็นของที่ไม่ต้องลองอะรู้อยู่แล้วว่าดีนะคะ แต่ว่ามันหมดไปนานแล้วอันเก่าของโมเมหรือมันแห้งไปโมเมจะไม่ได้นะคะ อันนี้คือ Pro Longwear Fluid Line สี Black Track ก็คือเป็น liner แบบเจลนะคะ สีดำสนิทไม่มี shimmer นะคะ ซึ่งก็ได้ถูกใช้ไปแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะจ๊ะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยอายไลเนอร์แบบ liquid เนี่ย ถ้าเกิดไม่เคยใช้กัน หรือว่าหลาย ๆ รุ่นของ MAC เนี่ย เราใช้แล้วเรายังแอบรู้สึกว่ามันมีความแบบไหลหรือว่าเลอะนิดนึง แต่ว่า Fluid Line อันเนี้ยไม่เลอะแน่ ๆ มั่นใจนะคะ ก็เลยซื้ออันนี้มา นอกเหนือจากนั้นพอหันซ้ายหันขวาก็เห็นการ launch collection ใหม่นะคะ คือ MAC เนี่ยปกติจริง ๆ แล้วเป็นแบรนด์ที่เข้าไป support Fashion Week เยอะมากนะคะ ก็คือเขาจะแต่งแฟชั่นโชว์แต่งนางแบบในแฟชั่นโชว์เนี่ยทุกเมืองเลยไม่ว่าจะเป็นแบบนิวยอร์ก ลอนดอน ปารีส มิลาน หรือเยอะกว่านั้นอีกกี่เมืองเนี่ย MAC ก็เข้าไป support เยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย makeup artist หลาย ๆ คนที่เป็นหัวหน้าในแต่ละโชว์เนี่ยก็มักจะแน่นอนคือเป็น makeup artist ชื่อดัง แล้วก็มีความสามารถแล้วก็เป็นคนที่ create look มากมาย อันนี้เป็น collaboration collection นะคะก็เป็น collection ที่ MAC ทำร่วมกับ makeup artist ชื่อดังคนหนึ่งนะคะ ที่โมเมเคยเจอแล้ว แล้วก็เคยสัมภาษณ์ที่นิวยอร์กนะคะ ชื่อ Diane Kendal อันนี้ก็จะเป็น palette ที่เขาบอกว่า Cover Me MAC Studio Conceal and Correct Palette นะคะ ก็คือเป็น concealer แล้วก็ corrector จาก MAC นั่นเอง ซึ่งก็ถูกใช้แล้วเหมือนกันนะคะ ค่อนข้างจะเลอะเทอะนิดนึง มันก็มีสีในโทนที่เอาจริงๆแล้วเราใช้ข้างบนนี้ในการ conceal แล้วก็ correct ส่วนข้างล่างเนี้ยเราใช้มา contour นะคะ ตอนอยู่ที่อิตาลีนะคะ ซึ่งก็ work ดี happy มากกับ palette นี้นะคะ อีกอันนึงนะคะที่จริงๆแล้วเนี่ยมาสคาร่าของ MAC นะคะ รุ่นที่โมเมชอบมากๆก็จะเป็น Extended Play อันที่เป็นตัวอันเล็กหลอดสีน้ำเงินน้ำเงินนะคะ พอเราเห็นว่ามันมีรุ่น False Lash Waterproof คือเราต้องใช้มาสคาร่าที่เป็น waterproof เท่านั้น เพราะขนตาเราค่อนข้างทิ่ม เราก็เลยอยากลองดูนะคะ แล้วก็พอซื้อเมืองนอกเนี่ยมันก็ได้ duty free ได้ tax free เนาะก็เลยแบบซื้อมาลองใช้ดู อันนี้ก็ชอบนะคะ แต่ว่าก็ธรรมดาธรรมดาไม่ได้แบบไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้ว้าวนี่เป็นแบบว่าสุดยอดมาสคาร่าอะไร แต่ว่าก็ถือว่าค่อนข้างดีมาก แล้วก็ไม่เลอะไม่ไหลนะคะ ก็เลย pick up มา ส่วนอีก 3 อันคือเราพกลิปสติกไปประมาณ 2 อันเอง เราพกของไปน้อยมากเรายอมรับจริงๆ แล้วถ้าพกไปมากกว่านี้ก็คงไม่ได้เสียเงินอะไรเยอะขนาดนี้แต่ว่าเหมือนแบบขี้เกียจอะจริงๆ พอไปเวเคชั่นเราก็มักจะขี้เกียจ อันนี้คือดินสอนะคะ Lip Pencil สี Strip Down คือที่ใช้เป็นเขียนขอบปากแต่งลุคนี้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นดินสอ Lip Liner สีนูดธรรมดา คือ Lip Liner ของ MAC เนี่ยจะเป็นดินสอแบบที่ต้องเหลานะคะ ก็โมไม่ชอบอะไม่ creamy จนเกินไปแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไป มันเขียนแล้วมันก็ติดทนนานได้ดี อันนี้ก็เป็นสีนูดที่แลดูจะใช้ได้กับทุก nude lipstick ที่มี แล้วก็ได้มาอีก 2 อย่างที่เป็นสีนูดเหมือนกันนะคะ อันนี้คือที่ทาอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือ MAC Retro Matte Liquid Lip Color สี Burnt Spice เป็น Liquid Lipstick ของ MAC นะคะ นี่ก็คือสีที่ทาอยู่นี่เลย มันจะเข้มขึ้นนิดนึงตามสไตล์ Liquid Lipstick แต่ก็ไม่มากนะ ค่อนข้างแห้งจะสังเกตได้ว่าเห็นร่องปากมุมไปค่อนข้างชัดเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดบำรุงริมฝีปากมาไว้ค่อนข้างดี ก็น่าจะใช้ได้โอเคนะคะ ลิปสติกอีกสีหนึ่งที่เคยมีเป็นสีนูดกันตายอีกสีหนึ่งที่สวยมาก MAC Velvet Teddy นะคะ เป็นเนื้อ matte อันนี้ก็จะเป็นสีนูดแบบธรรมดาสิ้นคิด คือตั้งแต่ได้มาก็ทาอยู่ที่อิตาลีทุกวันมากกว่าอันนี้ เพราะว่าตอนอยู่อิตาลีอากาศมันแห้งแล้วก็หนาวมากก็เลยไม่ได้ทา liquid lipstick เลยนะคะ ก็จะใช้ลิปสติกแบบธรรมดาแบบนี้มากกว่า ก็จะจับคู่คุณคนนี้เข้าด้วยกัน Strip Down จะออกน้ำตาลกว่า Velvet Teddy นิดนึง เรา swatch ให้ดู 3 อันแล้วกันเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็น lip liner ลิปสติกสี Velvet Teddy แล้วก็อันนี้พอแห้งปุ๊บก็จะกลายเป็นอันนี้นะคะ สี Burnt Spice นะคะที่ทาอยู่นั่นเอง จาก MAC ก็ได้มาเท่านี้แหละ เสร็จแล้วเราก็เดินไปที่ Kiko Kiko ก็จะเป็นแบรนด์อิตาเลียนเลย ชื่อ Kiko Milano นะคะ หลายๆคนก็อาจจะเห็นวิดีโอที่ไลฟ์แล้วก็มีการโมไม่ได้พูดถึงไปบ้างแล้ว เคยมี Eye Base คือ Eye Makeup Base ของเขาแล้วมันก็ดีมากๆ แล้วมันก็หมดไปนะคะ ก็เลยซื้อมาเพิ่ม เขาเปลี่ยน packaging นิดนึงนะคะ อันนี้เป็น Natural Eye Base เขาเหมือนมี shimmer เป็นรุ่นที่เป็น shimmer กับรุ่นที่เป็น natural นะคะ รุ่นที่เป็น natural เนี่ยก็จะไม่ได้มีความวิบวับอะไร แล้วก็จะปกปิดมากกว่า ถ้าให้เทียบกับ Too Faced Shadow Insurance อันนี้จะเหมือน Too Faced เนี่ยมันจะเหมือนใสๆค่ะ แต่อันนี้มันจะเหมือนมีสีนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะทำให้สีเปลือกตาเนี่ยมัน ถ้าเกิดใครเป็นคนที่มีเส้นเลือดหรือมีอะไรบนเปลือกตาเยอะๆมากๆเนี่ย ตัวนี้มันเหมือนจะ conceal ไปได้ด้วยนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบ matte สนิทปิดทุกอย่างอะไรทำนองนั้นนะ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน ถัดมานะคะ อีกอันนึงที่เรารู้คุณภาพกันดีอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คืออันที่เป็น eye shadow แบบนี้นะคะ Long Lasting Wet and Dry Eye Shadow นะคะ ที่มาในรูปแบบ wave แบบนี้ นี่คือสี 200 nude nude อันนี้ธรรมดา อีกรุ่นหนึ่งที่เราชอบแล้วก็คือ Kiko เนี่ยราคาดีมากนะคะ เป็น drugstore ของเขา แต่ว่าของส่วนใหญ่คุณภาพเลิศมากจริงๆ อันนี้เป็น High Pigment Wet and Dry Eyeshadow นะคะ เราเลือกสีที่เป็นสีที่ใช้ได้บ่อยๆ มา 3 อันด้วยกัน นั่นก็คือ 42 ก็ 10 Shadow เนื้อดีมาก โดยเฉพาะสี matte แล้วเหมือนราคาแบบไม่กี่ยูโรเองอะค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ อันนี้เบอร์ 9 คือแบบเกลี่ยง่าย แล้วก็นี่ขนาดอันที่มี primer มีแค่อันเดียวอันนี้เองนะ นอกเหนือจากนั้นไม่มี primer อยู่เลยนะคะ ยังถือว่าสีแบบคุณภาพดีมากจริง Kiko เองเนี่ยมีขายมีร้านอยู่ที่อังกฤษที่อเมริกาอะไรอย่างนี้เหมือนกันเพิ่งเริ่มค่อยๆ ดังในอเมริกานะคะ แต่ว่าฝั่งยุโรปเนี่ยถ้าเกิดไปอิตาลีเงี้ยก็จะมีร้านที่ค่อนข้างแพร่หลายอยู่หลาย ๆ เมือง อีก 2 อย่างที่ได้มาที่เห็นกูรูทั้งฝั่งอังกฤษแล้วก็อเมริกาพูดถึงกันค่อนข้างเยอะก็คือปัดแก้มนะคะ ปัดแก้มรุ่นนี้ชื่อว่า Shade Fusion Trio Blush เราได้มา 2 สีด้วยกันก็คือเบอร์ 2 แล้วก็เบอร์ 3 2 ก็จะเป็นออก nude nude นิดนึงนะคะ ส่วน 3 เนี่ยก็จะมีติ่งความเป็นชมพูมากกว่า เอาจริงๆแล้วเรายังไม่ได้ลองทั้งคู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองในลุคอะไรสักลุคหนึ่งละกัน แล้วก็มาค่อยมาแบบวิจารณ์กันว่ามันเป็นยังไงบ้าง Kiko จริงๆแล้วก็ถ้าให้แนะนำของนะคะ ก็อายแชโดว์เนื้อดี แล้วก็ปัดแก้มรุ่นอื่นๆที่เคยใช้มาก็ค่อนข้างโอเคเหมือนกัน อันนี้ลืมพูดถึง อันนี้จริงๆเราซื้อที่สุวรรณภูมิเลยแหละ เพราะว่าเราใช้หมดไปแล้วอันนึงแอบใช้เงียบๆอยู่ เพราะว่าตอนนั้นมันหาซื้อยากนิดนึงนะคะ คือเคยไปงานของอามานี่ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วไม่แน่ใจว่า 2015 หรือเปล่านะ ไม่ใช่ 2016 ด้วย 2015 เลยนะคะ แล้วเขาออก Luminous Silk Compact สูตรใหม่ขึ้นมานะคะ ตลับก็จะไม่เหมือนเดิมตรงที่ว่าข้างล่างจะเป็นสีเนื้อแล้วก็ข้างบนจะเป็นสีดำเมื่อก่อนแป้งของอามานี่เนี่ยจะเป็นสีดำเงาอย่างนี้ทั้งส่วนบนส่วนล่างเลย อันนี้เนี่ยก็เป็นแป้งผสมรองพื้นค่ะ ที่ไม่รู้สึกหนักหน้า ไม่รู้สึกแบบเหมือนแบบเยอะจนเกินไปอย่างเงี้ยเราจะเอาไว้ touch up นะคะ แล้วความเด็ดของเขาอีกอย่างก็คือเหมือนไอ้เจ้าตัว sponge เองเนี่ยด้านหนึ่งมันจะเป็นสีขาว แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นสีดำด้านที่เป็นสีขาวเนี่ยเวลาใช้เนี่ยมันจะให้เอฟเฟกที่เหมือนว่าเป็นเหมือนแป้งฝุ่นบางๆ คือถ้าเราไม่ได้ถูหนักนะคะ แค่อาจจะผ่านๆแค่นี้แล้วก็ซับเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้สีเท่าไหร่ มันจะเป็นเหมือนการซับมันธรรมดา แต่ว่าถ้าเกิดใช้ฝั่งที่เป็นสีดำเนี่ยมันจะได้ coverage ได้การปกปิดที่เยอะกว่านะคะ ซึ่งก็เป็นแป้งที่เรียกว่าห้ามทำพับหายนั่นเอง อันนี้น่าสนใจมาก ก็ถ้าเกิดใครผ่านสุวรรณภูมิในแผนกที่เป็น international นะคะเขาจะมีเคาน์เตอร์ของ Armani แอบอยู่เล็กๆ หลังเคาน์เตอร์ MAC แล้วก็ Kiehl's นะคะโมไม่แน่ใจว่าฝั่งไหน น่าจะเป็นฝั่งแบบ gate ฝั่ง ABC อะไรเงี้ยฝั่งนั้นนะคะ ก็ไปลองดูก็แล้วกัน ถัดมาก่อนวันสุดท้ายที่จะกลับหรือ actually วันสุดท้ายไม่แน่ใจก่อนวันสุดท้าย เราไปเจอ Inglot Inglot เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ที่แบบโด่งดังมากในบรรดาแบบพวก makeup สาวๆ ใน Instagram หรือว่ายูทูบเบอร์หลายๆ คน เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ย Inglot มีร้านที่อเมริกา แล้วก็ที่อังกฤษเหมือนกัน แต่ว่ามันแอบจะหายากนิดหน่อย เราไปเจอร้าน Inglot อยู่ ที่โรมนะคะ แล้วก็ได้ยินกิตติศัพท์ของความเจ๋งของ Eye Shadow แล้วก็ Eyeliner มาค่อนข้างมากนะคะ อันนี้เราจัด palette ขึ้นมาเอง คือโอเค Inglot เนี่ยเวลาเขาขายนะคะ เขาจะมี palette มา มีหลายช่องเลยนะคะ อาจจะมีทั้งแบบ 4 ช่อง 3 ช่องแบบหรือเยอะๆเป็นใหญ่กว่านี้ก็มี อันนี้คือ Freedom System เขาเรียกมันว่า Freedom System ก็คือคุณสามารถเลือกซื้อ Eye Shadow มาเป็นอันๆได้แบบนี้ อันนี้คือโมเมเก็บกล่องมาให้ดูนะคะ เป็นเดี่ยว Eye Shadow แบบเดี่ยวๆเนี่ย แล้วก็เอามาจัด palette ตามที่ชอบใจของตัวเองได้ ซึ่งอันนี้เราก็จัด palette นี้มานะคะ ตื้อดึง ให้จำสีทั้งหมดก็จำไม่ได้จริงๆอะว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ว่ามันเป็นกลุ่มสีใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาตามเทรนด์พวกสีออกน้ำตาล น้ำตาลแดง สีม่วง สีอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเราอยากลองเล่นดู เขาบอกว่าคุณภาพเนี่ยก็เทียบเคียงได้กับประมาณ Eye Shadow ของ Anastasia Beverly Hills คือของดี อันนี้เป็นแบรนด์มาจากโปแลนด์นะ จริงๆ แล้วเขาบอกว่า Inglot เนี่ยเป็นแบรนด์โปแลนด์ ก็จะมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอามาลองให้ดูในลุคก็แล้วกัน แล้วก็อย่างที่บอกอีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ขายดี แล้วก็กูรูหลายๆ คนชอบใช้กันมากๆ เพราะว่ามันติดทนมากจริงๆนะคะ ก็คืออายไลเนอร์แบบเจลนะคะ อันนี้คือ Inglot Gel Liner เขาบอกว่ามันดำมากเข้มมาก แล้วก็ติดทนนานมากๆนะคะอายไลเนอร์เจลเบอร์ 77 สีดำสนิทนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากที่เราหยิบติดมาด้วยก็คือสิ่งที่เรียกว่า Duraline นะคะ Mixing Liquid คือเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ใช้อะไรแบบเจล ไม่ว่าจะเป็นอายไลเนอร์แบบเจล หรือเจลครีม shadow อะไรต่างๆ แล้วมันเกิดมีความแห้งเนี่ย ให้หยดสิ่งนี้ลงไป แล้วก็เหมือนแบบเอาไม้จิ้มฟันหรืออะไรกวนๆนิดนึง มันจะทำให้ของที่แห้งแล้วเนี่ยกลับมาเหมือนแบบว่าสามารถใช้ได้ต่อไปนะคะ คืออันนี้เขาบอกว่าอะไร mix with makeup product of your choice to create liquid waterproof formula คือทำให้ makeup waterproof ด้วย แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็คือทำให้สิ่งที่มันแห้งแล้วเนี่ย มันเหมือนเป็นแบบ mixing medium ที่ทำให้ทุกอย่างโอเคขึ้น ก็เลยอยากลอง กลัวว่า gel liner จะแห้งเร็วด้วยแหละ เพราะเขาบอกว่าด้วยความที่มันค่อนข้างดี มันก็เลยแบบเนื้อ pigment มันเยอะ มันก็เลยแห้งเร็วนิดนึงนะคะ เราก็เลยรับพี่คนนี้มาด้วยนั่นเอง อีก 2 อย่างจาก Inglot คือ Inglot อีกอันนึงที่เขาดังมากๆก็คือ pigment นะคะ เราก็เลยหยิบ pigment อันนี้มา อันนี้ชื่อว่า Pure Pigment Eyeshadow เอะอะน่าสนุก 1 2 4 คืออันนี้มันเหมือนเป็น loose pigment เลยอะค่ะ แล้วก็แบบพอมี shimmer glitter ที่เอะอะใช้ได้อยู่เบอร์ 1 2 4 Inglot จะเป็นแบบเป็นเลขนะ ไม่ได้เป็นแบบชื่อ อีกอันนึงสุดท้าย อันนี้อยากลองเฉยๆ ไม่มีใครบอกว่าดีไม่ดี High Gloss Lip Oil เป็นเหมือนบำรุงลิปที่มีสีด้วยนิดหนึ่งนะคะ ก็เลยเลือกอันที่เป็นสี nude nude มา ก็จะมาในลักษณะแบบนี้ เห็นไหมเห็นแนวที่จะไปไหม nude nude ตุ่นตุ่นสาระไม่มี มีอยู่แล้วที่บ้านนางหน้าโง่อะไรอย่างเงี้ย ก็เขาบอกว่ามันเหมือนบำรุงไปด้วยแล้วก็ให้สีด้วยนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ ก็เลยอยากลอง สุดท้ายมาตายที่สนามบินที่โรม เพราะว่าเจอ Smashbox ค่ะ Smashbox นี่เป็นยี่ห้อที่จริงๆ แล้วปกติเราซื้อที่อเมริกานะคะ หรือว่าอังกฤษ ล่าสุดเขาออกหลายอย่างมาที่น่าสนใจ มีบางอย่างเป็นของที่หยิบขึ้นมาเติมกับอันนี้เป็นของใหม่ กระเป๋านี้ได้แถมมา อันนี้อยากได้ไซส์เล็กเพราะว่าไซส์ใหญ่ที่ใช้อยู่มันใหญ่มาก Smashbox Photo Finish Primer Water ก็เป็นเหมือนน้ำฉีดหน้าที่ฉีดก่อนแล้วก็ฉีดหลังแต่งหน้าเพื่อให้เมคอัพมันติดทนนานมากยิ่งขึ้น ซื้อไซส์เล็กมาไว้พกพา อันนี้เขาลือเล่าอ้างกันว่าดี Eye Makeup Base อีกแล้วทำไมวะ มีปัญหาเรื่อง Eye Shadow ไหลตรงไหนเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกัน 24 Hour Photo Finish ค่ะ Eye Primer อันนี้หน้าตาเป็นยังไงเนี่ยเรามาลองกันดูสิโอ้อันนี้ดูแบบดูลักษณะเป็นมูสมูสแฮะไม่รู้เหมือนกันว่าจะรอดไหม หายไปเลยไม่มีสีเอามาลองนี้ เดี๋ยวไว้ลองแล้วมาบอก เพราะคือเราเริ่มใช้ Too Faced Shadow Insurance มานานมากจนหลายๆคนบอกว่าพี่คะ เราจะเปลี่ยนกันบ้างไหมคะ ไม่อะไรที่มันดีๆ เราก็ไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนเนาะแต่ว่าก็ได้ก็ได้ ส่วนอีกอันนึงที่เขาว่าเอะอะเหมือนกันนะคะ ก็คือ Photo Finish Foundation Primer ที่เป็นรุ่น Pore Minimizing ก็คืองานแบบเก็บรูขุมอีกเช่นเดียวกัน เดี๋ยวไว้มาลองแล้วบอก อันนี้ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง บรรดากูรูสาวๆเขาว่ามันดีกัน เราก็จะลองดู และล่าสุดค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะของ Smashbox เขาชื่อว่า Cover Shoot Eye Palette โมเมได้มา 3 palette ด้วยกันนะคะ มันจะมีอันที่เป็นSoft Light Eye Palette อันนี้ชื่อ Metallic Eye Palette ชอบตรงนี้ แล้วก็สุดท้ายนะคะ Smoky Eye Palette อ่ะ มาแกะเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวจะได้เอากลับไปใช้กันเนาะ นางก็จะเป็นมาในหน้าตาแบบนี้นะคะ slim มากแล้วก็แลดูเจ๋งดี ก็จะมีอันนี้คือ Smoky นะคะ ก็จะมีสี Smoky ต่างๆ รวมถึงสี Transition แล้วก็สีเนื้อธรรมดาที่เอาไว้แต่งได้นะคะ ก็แลดูง่ายๆดีนะ แล้วก็ palette ก็เป็น magnet อีกอันนึง Metallic ก็จะแบบทุกอัน Metallic หมดเลย อันนี้เราว่าความจริงๆแล้วอ่ะ อันที่มัน practical หรือว่าใช้ได้จริงมากที่สุดนะคะ คืออันที่มีสีเนื้อด้านมาให้ด้วย แล้วก็เป็นสี transition อย่างอัน smoky เนี่ยเราคิดว่าน่าจะง่าย แต่ metallic เนี่ยถ้าจะเอาไปใช้แต่งหน้าจริงๆเนี่ยอาจจะต้องเอาไปรวมกับพวกสี matte อื่นๆ เพื่อให้เกิดมิติมากยิ่งขึ้น ไม่งั้นทุกอย่างมันจะวาวไปหมด แล้วก็ถ้าเกิดน้องเป็นคนที่มีเนื้อตาเยอะก็จะดูตาบวมมากนะคะ แต่เราคิดว่าสีมันน่าสนใจเราก็เลยหยิบมา เดี๋ยวเอามาลองเล่นดีกว่า เดี๋ยวอันนี้ขอแบบถ่ายรูปนางก่อน แต่ยังไม่ swatch นางให้ดูแล้วกัน ส่วนอันสุดท้ายนะคะที่ได้มา อันนี้ค่อนข้างเลอะเทอะนิดนึงเว้ยทำไมมันแบบมีอาจจะมีแบบงานร่วงนิดหน่อยนะคะ อัดมาไม่สนิทดีSoft Light อันนี้แลดูเป็น palette แต่งงานมากเลย สีดูแบบเจ้าสาวเจ้าสาวเนาะ เออเอาจริงๆเราคิดว่าทั้งหมดนะคะ คือจริงๆมันมีทั้งหมดรู้สึกจะ 6 หรือ 8 palette ที่ออกมา แต่ว่าที่อิตาลีที่มีขายเนี่ยมีมาแค่ 3 เราก็เลย pick up มาแค่ 3 ก่อนจะมาลองดูว่ามันเป็นยังไง เราคิดว่าอันที่เตะตาเรามากที่สุดและเป็น way ของ Paplearn มากที่สุดน่าจะเป็น Smoky เดี๋ยวจะมาลองให้ดู และนี่คือของทั้งหมดค่ะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับของที่ haul ไปหลาย ๆ อย่างก็ใช้แล้วแล้วก็บอกเลย confirm เลยว่าดีกับหลาย ๆ อย่างอย่างเช่นของ Smashbox แล้วก็ Inglot เนี่ยยังไม่ได้มีโอกาสลองแบบจริงจังนะคะ ก็อย่าเพิ่งไป pre-order กันให้วุ่นวาย เดี๋ยวเอามาลองเล่นให้ดูในรายการก่อนแล้วถ้าชอบแล้วค่อยว่ากันก็แล้วกันเนาะวันนี้ก็หมดเวลาของ Paplearn แล้วนะคะ หลายอย่างนี่เดี๋ยวเอาไว้มาลองให้ดูในรายการ แล้วก็วิจารณ์กันรีวิวกันแบบเต็ม ๆ กันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะคะ วันนี้ก็เจ็บตัวแล้วกลับมาแล้ว หมดแรงแล้ว ไปดีกว่า สวัสดีค่ะ ซื้ออีกแล้วซื้อตลอดแต่งทันไหมเนี่ยหน้าเนี่ย